วันนี้เราอยู่กับ SSD ค่ายคนขยันอย่าง WD ครับ กับตัวนี้ WD_Black SN770 ว่าแต่ตัวนี้ประสิทธิภาพจะเป็นอย่างไร เหมาะกับใครไปชมกันเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ครับ วันนี้เราอยู่กับค่ายคนขยันในตลาด SSD นั่นก็คือตัวนี้ครับ WD_Black SN770 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ทาง WD วางไว้ให้อยู่ตรงกลางระหว่างตัว 750 SE และก็ 850 ครับ ด้วยประสิทธิภาพของมันเนี่ยความเร็วการอ่านสูงสุดอยู่ที่ 5,150 เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ แล้วก็เขียนอยู่ที่ 4,900 เมกะไบต์ต่อวินาที มีความจุให้เลือกตั้งแต่ตัว 250 จนกระทั่งถึง2เทราไบต์นะครับ จุดเด่นของมันอย่างที่บอกก็คืออยู่ตรงกลางครับ เพราะว่า SN850 เนี่ยวิ่งอยู่ 7,000 นะครับ ราคาสูงมาก และก็วิ่งเร็วมากนะครับ แต่บางทีบางคนเนี่ยใช้ไม่ถึง ในทางกลับกันถ้าเป็น SN750 SE เนี่ยวิ่งอยู่ประมาณ 3,000 หน่อยๆนะครับ บางคนอยากจะได้ความเร็วที่สูงกว่านั้น เพราะว่า 750 SE มันแทบไม่ได้ต่างจาก 750 มาก ทาง WD เลยพัฒนาตัว SN770 ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ให้อยู่ตรงกลางระหว่าง 2 รุ่นนั่นเองนะครับ ตัวหน้าตาของมันเนี่ยเรียกได้ว่าเหมือนเดิมทุกอย่างไม่ต่างจากตัว 750 SE แต่ว่ารองรับ PCI Express Gen 4 มาพร้อมการรับประกัน 5 ปีนะครับ ส่วนประสิทธิภาพการใช้งานจะเป็นอย่างไรไปชมกันครับมาในส่วนของสเปค WD_Black SN770 นะครับ ตัวนี้ที่ทีมงานได้มาทดสอบเป็นความจุ1 TB นะครับ รองรับ PCI Express 4.0 อุณหภูมิระหว่างการทำงานก็ค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้สูงจนน่าตกใจแต่อย่างใด ความเร็วในการทดสอบจาก Crystal Disk Mark 8.0 นะครับ ความเร็วการอ่านสูงสุดอยู่ที่ 5,224 เมกะไบต์ต่อวินาทีความเร็วการเขียนอยู่ที่ 4,932 เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ สูงกว่าสเปคที่ระบุไว้เล็กน้อยนะครับ แน่นอนครับ การทดสอบสามารถทำได้อย่างที่ทาง WD เคลมไว้ชัดเจนครับ แนะนำโปรแกรม Dashboard ของทาง WD นะครับ โปรแกรมนี้จะเป็นโปรแกรมหลักที่ทาง WD ใช้เช็คสเปคต่างๆ ฟีเจอร์ รวมไปถึงออปชันที่สามารถปรับแต่งได้ของ SSD ของทาง WD นะครับ อย่างตัวเนี้ย WD_Black SN770 ก็สามารถโชว์สเปคนะครับ โชว์ความจุได้ โชว์ capacity ต่างๆ นะครับ ว่ามีเหลืออยู่เท่าไหร่ อายุการใช้งานของ WD_Black ตัวนี้เป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็นโหมดหลักๆ หน้าหลักของในส่วนของ Status นะครับ ถัดต่อมาก็จะเป็นโหมดของ Performance นะครับ อันนี้ก็จะโชว์เรื่องของ Speed ความเร็วการอ่านเขียนระหว่างการใช้งาน เช่น ถ้าเราโหลดเกมเปิดโปรแกรมต่างๆ ก็จะมีกราฟขึ้นมานะครับ ก็จะโชว์ว่า speed ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับผม ต่อมาก็จะเป็นโหมด Tool นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการเช็คอัปเดตเฟิร์มแวร์ โหมด smart ต่างๆนะครับ รวมถึง Device Detail ต่างๆนะครับ System Default นะครับ อันนี้ก็สเปคตัวเครื่องที่เราทดสอบนะครับ แล้วก็ Setting อันนี้ก็จะเป็นปรับแต่งโปรแกรมตัวนี้นะครับโหมดเปลี่ยนภาษา แน่นอนครับ ไม่มีภาษาไทย สุดท้ายก็จะเป็น game mode นะครับ เราสามารถเปิด game mode ได้ ก็จะให้ความเร็วเรื่องของการอ่านเขียนสำหรับการเปิดเกมการเล่นเกมต่างๆที่ดีขึ้นนะครับ แต่ว่าจะไม่ได้แตกต่างจนมากอย่างเห็นได้ชัดขนาดนั้นครับมาทดสอบในส่วนของการโหลดเกมนะครับ ทีมงานลงเกม Far Cry 6 ไว้ที่ตัว WD_Black SN770 ตัวนี้นะครับ มาดูกันว่ามันจะเปิดเกมได้รวดเร็วขนาดไหนกัน เข้ามาในส่วนของหน้าโหลดเกมเรียบร้อยนะครับ ก็จะมาดูกันว่าเล่นเกมในหน้าโหลดฉากจะเป็นยังไงบ้างครับ นี่ครับโหลดเกมไวมากนะครับเนี่ยพร้อมเล่นแล้ว แล้วก็ฉากดู ลื่นไหลไม่กระตุกนะครับ ถือว่าเป็น SSD ที่โหลดเกมได้เร็วจริงๆครับ อันนี้ผมว่าส่วนตัวนะ โหลดเร็วไม่แพ้ SN850 เลย หลังจากชมรีวิวหลายคนคงงงนะครับว่า WD แต่ละสีมันแตกต่างกันยังไง ผมขอสรุปคร่าวๆ สั้นๆ ง่ายๆนะครับ ก็คือเริ่มต้นที่ WD Green SN350 นะครับ เป็นตัวราคาคุ้มที่สุดนะครับ เหมาะกับใครที่ต้องการเปลี่ยนจากฮาร์ดดิสก์มาเป็น SSD นะครับ สามารถเปิดเครื่องไว เปิดเครื่องเร็วนะ เปิดโปรแกรมต่างๆ แต่ข้อจำกัดของมันก็คือค่า TBW ที่ต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่เหมาะกับการเปิดใช้งานต่อเนื่องยาวนาน แต่ข้อดีของมันก็คือราคาถูกที่สุดในกลุ่มครับ ถัดมาก็เป็น WD Blue SN 570 ตัวนี้ก็จะเหมาะสำหรับ User ทั่วๆไปที่ต้องการเปิดเครื่องเร็ว เปิดโปรแกรมไวนะครับ และที่สำคัญก็คือค่า TBW เนี่ยที่สูงก็คือความทนทานของมันนะครับ สามารถใช้งานทนทานได้ไม่ต่างจาก WD_Black นะครับ ก็จะเหมาะสำหรับกลุ่มตลาดทั่วๆไปนะครับ ถัดมาก็จะเป็น WD_Black SN750 SE นะครับ ตัวนี้ก็จะเหมาะกับเพื่อนๆที่มีบอร์ดเป็น PCI Express Gen 4 และอยากได้ SSD ที่เร็วกว่า PCI Express Gen 3 นะครับ ก็วิ่งอยู่ประมาณ 3,000 กว่าๆก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการเล่นเกม ในเรื่องของความจุ ในเรื่องของราคานะครับ ตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้ ส่วนท็อปสุด SN850 นะครับ ตัวนี้สำหรับใครที่ไม่ต้องแคร์เรื่องงบประมาณนะครับ มีงบประมาณสุดๆ ไปเลยนะครับ อยากให้ดีสุดเร็วสุดๆ ตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้ แต่แน่นอนครับ ราคาก็สูงสุดไปด้วย ส่วนตัวนี้นะครับ SN770 ก็จะอยู่ตรงกลางระหว่าง 750 SE กับ 850 นะครับ ก็จะเหมาะกับ user ที่ต้องการ render งานเร็วๆ เปิดเครื่องไวๆนะครับ ในทางกลับกันก็ไม่อยากจ่ายแพงถึง SN850 นะครับ ตัวนี้ก็จะเหมาะ เพราะว่าราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 2,000 นิดๆนะครับสำหรับความจุเริ่มต้นที่ 250 กิกราคา 2,190 บาท 500 กิก 3,290 บาท1 TB 4,990 บาท และสูงสุดที่2 TB 12,990 บาท แน่นอนครับ ราคาถูกกว่า SN850 เห็นๆในขณะที่ได้ความเร็วระดับ 5,000 เมกะไบต์ต่อวินาที ใครสนใจก็สามารถซื้อได้ครั้งแรกที่งาน Commart วันที่ 31 มีนาคมนี้ครับ สุดท้ายนี้ทีมงานขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ